คนแย้งแบบนี้นะเนื้อพระนี่แท้มาเก่าเลยเก่ามากเลย แต่พอตำหนิจุดไม่เข้า เขาบอกว่าเป็นมันเป็นพระเก๊มาร้อยปีร้อยปีที่แล้ว เออร้อยปีที่แล้วมีพระเก๊ เนี่ยมันมามันมาหักล้างแบบเนี้ยเสร็จแล้วคุณก็เก็บเพราะว่าของเก๊ร้อยปีที่แล้วมีเก็บตำหนิจุดดีกว่า ทั้งทั้งที่ตำหนิจุดมันเพิ่งถูกชี้มาหลังจากปีสองพันห้าร้อยนี้แค่นั้นเองมันเพิ่งถือกำเนิดเกิดมาจากคนขายพระที่ที่ขายพระแบบไหนก็ชี้ตำหนิจุดแบบนั้นแล้วก็รับซื้อแบบนั้นเพื่อให้คนเล่นตาม คุณดูที่มาที่ไปของสองอย่างนี่ดิตำหนิจุดกับเนื้อ ตำหนิจุดนะมันไม่ใช่ศาสตร์วิชาโบราณมันไม่ใช่ความรู้ที่มาตั้งแต่โบราณโบราณมันเป็นมันเพิ่งถือกำเนิดเกิดมาหลังปี สองพันห้าร้อย มาจากคนที่รวมกลุ่มกันขายพระด้วยการชี้ตำหนิ ถ้าไม่ชี้ตำหนิจุด มันก็ขายไม่ได้ ของคนอื่นมันก็มีเหมือนกันแต่ก็ไปหาจุดที่มันต่างไปนั่งส่องดู หาหารอยเส้นขนแมวหารอยบล็อกแตกหาจุดที่มันแตกต่างแล้วมาชี้ว่าตัวเองที่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นของแท้ใครไม่มีคือเก๊นี่คือต้นต้นฉบับที่ทำให้มาชี้ตำหนิจุดและให้คุณจดจำ แล้วคุณก็คิดว่าลักษณะนี้ลักษณะเดียวที่เป็นของแท้ถ้าแตกต่างจากนี้คือเก๊